นั่นแหละเมื่อน่ะปูนนั่นแหละเปตรงนั้น
เนียนบึดๆเลยนะ
อืมซึ่งก็อยู่เป็นรองอยู่อะไรเขาเขาไม่ยอมรุดอยากอยู่อ่ะ นี่กลัวเลยมันฟาดแห้งบอกกัน
อ่ะเล่นเล่นมาเล่นเล่นมาว่าเดี๋ยวเขามาเล่นนักเดียวที่ตั้งว่า สวัสดีครับมาเจอผมอีกแล้วนะครับกับซีน้อยร้อยเกษตรครับผม คลิปนี้ผมจะให้มาดูนี่คือเขาเขาคือมืออาชีพนะครับ พอดีว่า คนครับคนก่อนนะคือบางอีมอ่ะไม่แรงครับผมโต๊ะก็ดินแบบนี้ครับไม่แรงเลยครับผม ถึงเขาบางบางฮะ
แม่
<laughs>
ก็อยู่เป็นรองบายอ่ะก็ไม่ยอมแตก นั่นละไหวเลยปูนไหวเลย งานในเรื่องมันไอ้ตายแข็งไอ้ตายโอ้ง
เก่งเก่งครับ
ว่าแต่ดินนอนนวดตักไปลุยไปนี่
อ่านเลย
นี่ไปเลยเลย อันแม่ยอมเป็นรองบ้าอยู่อันแล้วไม่ยอมแตกจัด
<laughs> รายการ
ยอมเลยจัด รอดแบกไปรอดนั่นแหละ
โรงอะไรรถ
บอกไว้ได้จะ
ฮะ ไปผมก็แต่เดี๋ยวกลับไปกันเดี๋ยว ว่า นี่ถ้าคลิปนี้ถ้าคลิปก่อนถึงเดี๋ยว กะลบไปไม่ยัง เอาก้าวไกลถ้าก็ลบไม่ยังดีกว่า นี่นะครับนี่คนนี้ก็คือร้านผมเองครับผม ไหนเราบอกว่าของดีๆเราจะต้องบอกว่าร้านร้านเราบังเรานี่ ถูกไหมครับผม นี่
อ๋อว่าเลย
หืมห้าชั่วโมงเลยนี่ครับ
ตัวมอง
ร่วมดังลมมากัน
ตัวน้อย
อืม มันเจ๊กับเนี่ยนะ
เย่อันหลังเองเว้ยตายโอ้แขวงไม่โอ้
งานแล้วมันเจ๊กับนี่เลยถ้าว่าแกถ้าว่ากูเดินว่าเนียนไม่บือแรง
ว่าเอ้พอได้แบบนี้มันก็น่าช่วย
อ่านเลย
ให้เดินอยู่
ดูครับผม แข็งมากเลยครับผม
เจอดีเหมือนกันกูน่ะ
ฮะ
เจอก็เป้าเหมือนกัน
โอ้เสือเลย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  โอ้เสือเสือครับผมเสือเบี้ยวเลย
ก็เป้าเลย
ถือถือว่าวิชาถือว่าวิชาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ไม่อ่านเขาไม่อ่าน
นี่มาเจออ่านี่ข้อท้ายแบบเดียวเดียวไปเลยนะครับ
อ่า
ฮะ
ไม่อ่านเลยมันไม่ออก เองก็ลบเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวตีห้านะ
ฮะ
เพราะว่าเป้าเดี๋ยวตีห้านี่
กับ
ห้าหกเดี๋ยว
นั่นมันใกล้ใกล้อ้อยมันเลยมาไม่รู้
มันไม่โม่ แต่มันคุยเลยมันยังโอ้
โอ้ ดูกับผมขนาด ขนาดมืออาชีพเลยยังขับยากับปว่าดินแข็งมากับผม ดูกับผม ดูกับหลากไม่ก้าวเลยครับผม ดูกับผมดูกับผมโอ้โห นี่เขานี่คือมืออาชีพนะครับเขาขับรถประจำ ดูกับผมโอ้ย แข็งเหลือเกิน อืม ไว้ได้ระกำกำ